บ อื้อหือ สุดยอดอาหารแซ่บๆครับผมมื้อนี้ กับน้องนี่นี่กินขนมจีนตู้จ้าก่อน โอ้ได้ขนมจีนบ่เว้าน้ำไผ่เลยมากับบรรยากาศ อุทยานบ้านทุ่งนะครับ
ป้าอีลุงมากินข้าว
ป้ามากินข้าวเด้อ ลุงมากินข้าว <laughs> จักผู้ใด บ่ฮู้จักเพิ่น ว่าสิเอิ้นเพิ่นกินข้าวกะ บ่ฮู้จักเพิ่น มาพี่น้องสวัสดีแล้วครับพี่น้องมากินข้าวนำกัน โอ้ มื้อนี้สิกินข้าวแล้วสิ พูดละบ่ายโมงสิไปหาหมอ หนาวๆครับผม ถึงสามคนน้ำบ่ทันได้อาบอยู่ นี่นี่กินข้าวปุ้น พูดน่ะไก่ต้มน้ำปลา กุ๊ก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  กุ๊ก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  Chicken Chicken and fish sauce
ตุ้ง
อืม
พ่อตุ้ง
กุ้งเออพ่อพ่อกินกุ้ง อืม
อาอาอา
อืม
อาอาอา
ผักลูมี่ ปืดไก่เอาเอา โอ้ยหอยย่อย
พ่อแม่
หืม
แม่เปียก ไก่
โอ้ยปลาไก่ จับบีจนเปี้ยหมด
อืมอืม
อือหือ
โอ้ย
ฮ้อนฮ้อน นี่กินเนื้อมันแม่สิใครนี่แม่
ครับครับ ไก่กระดักเอา ค้างเข้าเนาะ
แม่ค้าถามหาอยู่มั้งจ้ะ
ไก่กระดักเอา ไก่ปลาด้วยเนาะ นะแม่เนาะ ฮะ
แม่ห้าม
อืม
เขาเขาจะเขา
จ้า
เขา
อือเอาเนี่ยอืมอืมอืมนี่ อันนั้นตีนมันกินบ่ได้ เอาถือเอา
อืมกอดเลยก็ มันแดด มองค่ำ มองเต้นมันแดดก็เลยบ่ได้
เอาออกมา
ผมบ่ทันมา ที่แรกว่าสิไปกลางมองใกล้ ลำธารอยู่ ย่านแขนะ เพราะว่า เพิ่นว่ามีแข นั่นแม่นเนาะ ลำธารน่ะมีแขเนาะ เมื่อคืนเห็นสร้างมากินน้ำบ่
อืม ต่างไง
อืม ช่วงตีสอง
เห็นแต่ควายป่าฮ้องโอฮ้องโอยอยู่
หืม
เห็นแต่ควายป่า
เลย
อืมอืม
ควายป่าฮ้องคือสิเจ็บอิหยังบุ
กล้วยปลาถืออันนั้นถือกับดักนายพราน ถือมอง
ฮ้องว่าซั่น
ขาหน้าเพื่อนเห็นไหม นั่นมันคือขาคอนะแอะแอะแอะ มันเป็นเอ็นเนี่ยนะ
หนึ่ง หาย
ถือขาหน้าเพิ่น
ช้างก็นอนบ่หลับ รำคาญควายป่า
กล้วยปลาถือนายพรานช็อตไฟเห็นไหมไฟแล่นไปต่ำสายไฟเขาหยอ ขาหน้า มันก็เลยเก็บทรมาน แต่ว่าก็ดีขึ้นเลยวะ แต่ถ้าหนาวหนาวมันก็เก็บธรรมดา
ว่าสิลุกขึ้นกระทืบซะ อั่น ควายป่าจักบาทอยู่เนาะ
กับกวางน้อยเนาะ
<laughs> วังน้อยก็นอนดิ้น
อืมกวางน้อย
ดิ้นว่าซั่น
เป็นนี้ค่ะ
อืม อืมตำหุ่งแซ่บ มึงเด้อ อืมมันก็กินออม เอาทิมเนาะเอาทิมเอาทิม เอาหนึ่งอืมอืม เอาทิมอันนั้น
ไก่เปียดีครับ
อืม
เยี่ยม
อีลุง กินข้าว
ยังจะกินข้าว
กินข้าว พ่อกับแม่อยู่ในป่าอยู่ อืมเยี่ยม นี่เนี่ยเอาน้ำมาเนี่ยน่ะ เห็นน้ำบ่น่ะ เอาน้ำมา เอามาเอามา เอา เอามามันบ่หนักหรอก
เย็น
มันเย็น
เย็น
เย็น
เย็นด้วย
เย็นโพด
เห็นแล้วเนาะพอไปตักเอาอยู่ลำธารลำตะคอง เข้าไปในบ้าน มาพี่น้อง
พูดแต่ว่าน้ำอุทยานบ่มีดอกหยอดทำบุญ มีแต่เพิ่นเก็บอันนั้นแล้ว มีแต่น้ำวัดน้ำวาซั่น
ว่าทำบุญ เขาเจ้าก็เก็บค่าอ่า
ค่าอุทยานแล้วติค่าเฮาไปนอนแล้วติ
อืม อืม
จ๋า
ค่าบำรุงบำรุงแล้ว
จ้า
แม่ ไปเบิดแล้ว
อ่ะ
เบิดแล้ว
บ่เบิดพี่ เพิ่นเก็บเป็นหัวเด้อ
เก็บเป็นหัวเก็บเป็นเต้น รถก็เก็บเป็นคัน
อืม
ไม่ยอมแตก
เนื้อแตกบ่ลูก
มามามา
ไปนั่งคุณเลยแม่
เออ พุ่นไปเหี่ยวพุ่นเด้อ
เออ ไปบ่ฮะ เปียกบ่ โอ้ย แม่ปิดกล้องนะ ครับนี่นี่มาแล้วสวัสดีครับพี่น้องครับหลายสวัสดีครับเออมื้อนี้ตาหน่อยไปหาหมอช่วงบ่าย